สวัสดีนะครับ เจอกันในนามของเพจ Project 125 Traveler Diary นะครับ วันนี้จริงๆผมถอดล้อเจ้าบัวออกมาทั้งหน้าและหลังอะตั้งใจว่าจะเอา ไปเปลี่ยนยาง เพราะว่ายางมันเริ่มหมดดอกแล้ว เดี๋ยวให้ดูยางสภาพยางหน้ายาง นี่หน้ายาง เนี่ยเราจะ สังเกตนะครับ ยางมันเริ่มแตกลายงานแล้ว และยางมันดอกมันเริ่มหมดเนี่ยโล้นหมดแล้ว เริ่มโล้นหมดแล้ว ยางคู่นี้นะครับเป็นยาง ยี่ห้อ Pirelli นะครับ Diablo Rosso Sport เป็นยางขอบ 17 ทั้งหน้าและหลัง ยางหน้าความโตอยู่ที่ 70-90 นะครับ ยางหลัง 80/90 ล้อของขอบล้อที่เจ้าบูใช้เนี่ยจะเป็นยางล้อหน้าจะเป็น 1.85 ล้อหลังจะเป็น 2.15 นะครับ แล้วทีนี้ผมถอดออกมาตั้งใจว่าจะเอาไปเปลี่ยนยาง แต่เจอ แจ็คพอต ยางคงไม่ได้เปลี่ยนแล้วแหละ ตัวนี้ นี่จะเป็นดุม เป้าดุมฝั่งผ้าเบรกฝั่งเบรก ลูกปืน เบ้าลูกปืนมันควักหลวม ว่าอยู่มาพักหลังๆนี่เวลาขี่เหมือนล้อหลังมันโบก ครั้งแรกนึกว่าเป็นที่ยางอย่างเดียวว่ายางมันหมดดอกแล้วมันขี่ทำให้ขี่แบบ ไม่ดีล้อโบกหรือเปล่าอะไร นึกว่าเป็นที่ยาง ที่ไหนได้นี่ สาเหตุหลักๆที่ทำให้ล้อโบกก็แก๊กก็แก๊ก ลูกปืนหลวมเบ้าลูกปืนหลวม เนี่ย หมุนได้เลยถือว่ารวมมากแล้วเนี่ย ถามว่ายังใช้ได้ไหมยังใช้ได้นะ แต่เปลี่ยนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย จากจะเปลี่ยนยางไม่ต้องเปลี่ยนยางแล้วแหละต้องเปลี่ยนดุมก่อน สาเหตุหลักๆที่เบ้าดุมคว้ากหรือลูกปืนหลวม เบ้าดุมหลวมเนี่ย มาจากสำหรับผมคิดว่าน่าจะมาจาก การบรรทุกน้ำหนักเยอะค่อนข้างเยอะ เพราะว่าถ้ายิ่งเราบรรทุกน้ำหนักเยอะเท่าไหร่เนี่ยน้ำหนักมันก็จะกดลงมาที่ล้อหลังเยอะแล้วก็ลูกปืนก็จะเป็นตัวรองรับน้ำหนักแล้วก็เป็นจุดหมุนของ ล้อด้วย มันก็เลยทำให้ ตรงตัวลูกปืนและเบ้าลูกปืนเนี่ยเป็นตัวที่รับน้ำหนักค่อนข้างที่จะ เต็มที่คือแบบรับน้ำหนักรองรับน้ำหนักของรถเนี่ยเต็มๆเลย เดี๋ยวให้ดูล้อหน้า ส่วนมากล้อหน้าจะไม่เป็น เพราะว่าล้อหน้ามันไม่ได้รับน้ำหนัก ของการบรรทุกเท่าไหร่ เนี่ย ดุมชุดเนี้ยเป็นดุมหน้าหลังเนี่ยเป็นชุดที่ผมซื้อมาพร้อมกันนะ ดูล้อหน้า หมุนได้ปกติแต่ ลูกปืนไม่หลวมไม่มีคอกไม่มีแคกเลย นี่คือเบ้าลูกปืนยังแน่นอยู่ เนี่ยไม่มีคอกแคกไม่มีคอกแคก อันนี้คือยังแน่นอยู่ จากจะได้เปลี่ยนยาง ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนต้องเปลี่ยนดุมก่อน วิธีแก้ดุมควาก 1. กึงใส่บูทไป 2. ซื้อดุมใหม่ ก็ประมาณนั้น นี่ผมว่าจะซื้อดุมใหม่ ซื้อใหม่เลย เพราะว่าดุมที่เอาไปทำสี powder coat มามัน พองสีมันเริ่มพองเลยซื้อใหม่ดีกว่า เพราะว่า และอีกอย่างคือมันเริ่มควากทั้งสองข้างแล้วเบ้าลูกปืนทั้งฝั่ง ดุมสเตอร์ทั้งฝั่ง เบรกแล้ว นี่ก็เป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้ ล้อหลังเรามัน ขี่แบบเหมือนล้อรถมันโบกอย่างเงี้ยอันนี้คือสาเหตุหลักๆเลยนะ ก็ลองไปดูกันใครที่เจอปัญหาอยู่ สำหรับวันนี้เดี๋ยว ไม่มีอะไรมีแค่ สาเหตุเล็กน้อยๆมาแจ้ง เดี๋ยวยังไง มีอะไรจะมาอัปเดตให้ดูนะครับฝากเพจ Project125 Traveler Diary ด้วยนะครับ ก็มี ทั้งช่อง YouTube มี TikTok แล้วก็ Facebook ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพจด้วยแล้วก็เข้าไปกด Subscribe ใน YouTube ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว มีแค่เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วก็มาแจ้งมาบอก จากที่ผมเจออะไรเงี้ยเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับปัญหาเรื่องรถอะไรเงี้ย ก็จะมาแจ้งให้ทราบเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับ ผู้ที่ ชื่นชอบในรถเล็ก แล้วก็อยากจะลองหาสาเหตุหรือซ่อมบำรุงด้วยตัวเองเนี่ยครับ มีอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้ที่เพจ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวต้องขอตัวประกอบแล้วเดี๋ยว ออกไปวิ่ง ออกไปดูอะไรว่ามีหรือเปล่าถ้าไม่มีก็คงต้องสั่ง โอเควันนี้ไม่มีอะไรมาก สวัสดีครับ